สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์อันหนึ่งถ้าทุกคนวิ่งเทรลจำเป็นที่จะต้องมีนะครับผมนะในระยะแบบ 50 กิโลเมตรเป็นต้นไปนะครับผมทุกคนจะต้องมีและก็เป็นอุปกรณ์บังคับด้วยนั่นคือ Headlamp ครับทุกคนนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิว Headlamp Fenix HL 32 R-T นะครับผมนะสำหรับใครที่ มีเจ้า HM 65R T ซึ่งแบบพี่ใหญ่สุดรุ่นพี่ใหญ่สุดนะครับผมหรือว่ามี HL 18R T นะครับผมนะก็ นั่นคือเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับผมนะมันเรามีรุ่นใหญ่แล้วเรามีรุ่น เล็กแล้ว วันนี้เราจะมาแนะนำรุ่นกลางครับทุกคนนี่ครับเป็นรุ่นกลางนะครับก็คือ HL 32R T นะครับผมนะอันนี้คือความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ Fenix นี้นะครับผมนะ Fenix HL 32R T นี้นะครับทุกคนคือมัน เนี่ยครับมัน จะถูกจะแทงให้แดงไว้ก่อนใช่ไหมทุกคนครับ <laughs> ชอบชอบชอบเป็นแบรนด์ที่ ผมชอบสายคาดหัว <laughs> เพราะว่ามันแบบว่ามันแบบตรงนี้เป็น reflect นะครับผมเป็น reflect สะท้อนแสงวิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยครับทุกคนจะเป็นแบบว่ารอบหัวเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูลอง fitting ใส่ให้ดูก่อนครับทุกคน นะครับสักครู่หนึ่งครับอ่ะมาดูกันเนี่ยครับ ยิ่ง รุ่นเนี้ยครับทุกคนรุ่นเนี้ยจะมีสีแบบว่าแบบเป็นสีม่วงม่วง ม่วงม่วงแบบแมงทับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโคตรสวยเลยทุกคนชอบชอบนะครับแต่เนี่ยได้ตัวสีแดงมาก็ค่อนข้างที่แบบ เนี่ยเห็นไหมดูเท่พอสมควรเลยใช่ไหมทุกคน <laughs> นี่เป็นไง ถูกใจถูกใจครับผมนะ ถูกใจมากแล้วก็อ่ะเรามาดูอันแรกเลยเรามาดูรูปร่างหน้าตา ภายนอกกันก่อนกับเจ้า Fenix HL 32R T ตัวนี้ครับทุกคนครับนี่ครับก็จะมีไฟ main กับไฟ ตัวดวงเล็กๆนะครับผมอันนี้คือไฟ main นะครับทุกคนนะครับนะนี่แล้วก็ สายเป็นแบบเป็นรูระบายอากาศทุกคน ถ้าทุกคนดึงแล้วสังเกตดูครับเป็นรูระบายอากาศนะครับ มันจะไม่ เหงื่อนี่ทำอะไรสายอันนี้ไม่ได้นะครับผมนะเจ๋งมากนะครับผมนะแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีด้วยนะครับผมนะ คือแบบให้กระชับหัวเราได้ดีมากๆเลยทุกคนนะครับผมนะแล้วก็ อย่างที่ผมได้บอกไปนะมันคือมี reflect ตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราวิ่งกลางคืนเนี่ยมันก็จะ ทำหน้าที่สะท้อนแสงให้กับ นักวิ่งคนอื่นๆว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็ อุปกรณ์ที่ ทำการรัดศีรษะของเรามันง่ายมากๆเลยครับทุกคนคือปรับให้เข้าหัวของเราได้ปรับให้เข้าศีรษะของเราได้เนี่ยเราแค่ประมาณว่าเราแค่ดึงครับ ดึงดังแป๊ก แป๊กตรงนี้แล้วก็เราก็ ค่อยๆเลื่อนครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะเลื่อนปุ๊บแล้วก็เราก็ปิดครับปิดปุ๊บนะ ปิดปุ๊บ เห็นไหม ตรงเนี้ยพอเราสวมไปปุ๊บอะมันก็จะยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่นักมันจะแบบหลวมๆใช่ไหมทุกคนมันจะแบบหลวมๆนะ เราก็เนี่ยครับหมุน ไอ้เชือกตัวเนี้ยมันจะแบบว่าปรับให้เข้ากับระดับศีรษะของเราได้ทุกคนเนี่ย เห็นไหมปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บเราจะรัดอีกเนี้ยแล้วก็หมุน เนี่ยอันนี้มันเต็มศีรษะแล้ว <laughs> เนี่ยครับนะอ่ะดูอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ แป๊กนึงใช่ไหมแล้วก็หมุนครับ เนี่ยมันก็จะปรับให้เข้ากับศีรษะเราได้นะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับโอ้ยไหมนะโคตรเท่เลยทุกคนนะครับอ่ะ ต่อมามีอะไรอีก มี อ่ะลองดู แบตก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับดูแบตครับเรา แกะออกมา มันจะมีแง่งตรงนี้นะ ปึ๊บนี่ครับก็เป็น แบตเตอรี่ 1,900 มิลลิแอมป์ครับทุกคนเนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่อย่างนี้แล้วก็ สามารถ ผมจะบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนเป็น ถ่านก้อนเล็กๆ3ก้อนได้ทุกคน อย่างเงี้ยคือสรุปแล้วก็คือว่าเราสามารถใช้เป็น แบตเตอรี่ปกติได้ชาร์จแบตเตอรี่ได้หรือว่าเปลี่ยนเป็นใส่ถ่านได้เช่นเดียวกันทุกคนนะครับนี่นะ ปึ๊บ อ่ะ ปิดไปกันน้ำอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับนะ แล้วก็ กรอบตรงนี้สามารถปรับได้ทุกคนเวลาเรา อยากจะเอาไฟส่องพื้นอย่างเงี้ย เห็นนะ เนี่ยครับทุกคนเวลาเราอยากจะเอาไฟส่องพื้นนะก็ สามารถปรับได้ถึงระดับเนี้ยประมาณเนี้ย เนี่ยนะครับผมประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะ เนี่ยโหแบบปรับได้ลึกมากก็คือปรับได้ลึกมากจริงๆนะครับผมนะซึ่ง มันไม่ใช่แบตนะในนี้มันคือเป็นกรอบพลาสติกกันแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนครับนะ กันน้ำได้อยู่แล้วนะครับมั่นใจได้นะครับแล้วก็ ง่ายๆตรงนี้ตรงข้างๆครับทุกคนมีที่ชาร์จครับ นี่มีที่ชาร์จเป็น USB Type C นะครับทุกคนครับ ง่ายๆนะครับ เนาะสีสันชอบจังเลยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงนี้มีสถานะของแบตเตอรี่ครับ ถ้าเรากดปุ่มไหนก็ได้ ปุ่มไหนก็ได้ 2 ปุ่มเนี้ย1ทีครับ เนี่ยครับ ก็จะมีสถานะแบตเตอรี่บอกว่า เอ้ยโอเค ยังเต็มอยู่นะจ๊ะ อย่างนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการ กดให้ไฟออกก็ น่าจะเป็นการกดค้าง ยังไม่ลองใช้ <laughs> ลองใช้ไปแว็บหนึ่งนะ แต่ว่า อ่ะลองดู อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ออกแล้วนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ช่วงกลางคืน มันก็เลยมองลำบากหน่อย อันนี้ใช้ไฟดวงเล็กนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟดวงใหญ่กันปึ๊บ คือมันไม่สามารถ เปิดพร้อมกันได้เหมือนเจ้า HM65 รุ่นพี่ใหญ่นะครับผมทุกคน อันนี้คือรุ่นพี่รองนะ HL32 ก็ยังเปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับผมทุกคน ก็ต้องปิดก่อนนะ อันนี้คือเปิดไฟดวงเล็กนะครับทุกคน อ่ะเราปิดปุ๊บปิดก็กดค้างเหมือนเดิมครับผมนะ1วินาที2วินาทีนะครับผมนะ อันนี้คือเปิดไฟดวงใหญ่นะครับ ปึ๊บเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ย แล้วก็น่าจะมี กี่ระดับว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ1อันนี้1 2 3 3ระดับนะครับ มี3ระดับนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ ไฟดวงเล็กนะครับ1 2 3ทั้งคู่ไฟทั้ง2ดวงมี3ระดับทั้งคู่ครับทุกคน แต่ ทุกคนสังเกตไหมว่า ขนาดแค่ไฟดวงเล็กอะ ยังสว่างเลยนี่เป็น แบบโอ้โหเป็นไฟกระพริบได้ด้วย เห็นไหมทุกคน นี่ นะครับ เป็นไฟกระพริบได้ด้วยนะครับผมทุกคน เฮ้ยแต่แบบตะกี้นี้แปลกมากเลย รู้สึกว่าไฟดวงเล็กนะครับ แค่ไฟดวงเล็กอ่ะก็เชี่ยสว่างแล้วทุกคน นะครับ ประมาณนี้ สำหรับเจ้า HL32 นะครับ สิ่งที่ชอบที่สุดคือการดีไซน์ อันนี้ได้เอาไปลองที่ Columbia Trailmaster Series เมื่อเดือนมกราคมแล้วนะครับทุกคนนะ ก็ ใช้งานดีมากนะครับผมแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวก็คือว่าลองนิดเดียวเพราะว่าเขาปล่อยตัวตอนเช้านะ ซึ่งมันก็ มีที่มืดให้ลองอยู่ก็สว่างชัดเจนปกติดีทุกอย่างนะครับผมนะชอบดีไซน์มันชอบดีไซน์มันทุกคนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Fenix HL 32R-T นะครับโอเคก็เดี๋ยว ข้างล่างลิงก์นะครับผมนะลิงก์ข้างล่างจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับร้านที่ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทุกคนครับผมนะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ